สวัสดีครับวันนี้มาที่สนามอินทรีจันทรสถิตในสนามที่มอเกษตรบางเขนครับมาดูฟุตบอลรีโวลีกครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับระหว่างเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับพบกับ ทู แบงค็อก ยูไนเต็ดครับบรรยากาศในสนามวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับคุณอินทรีและกสมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ยูไนเต็ดและสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ด้วยครับ
ซื้อมาสี่สี่เก้าศูนย์ไปต่อ
ไม่ใช่บอกมีอยู่สี่ร้อยปล่อยเลยครับว่า
เนี่ยปล่อยปล่อยปล่อยได้อีกเหรอเอาไหม
ให้บอกมีอยู่ตัวนึง แดงรักแค่แดง น่าจะเหลื่อมๆ เรียบร้อย
คือทำประตูแรกให้กับสโมสรเกษตรศาสตร์
โอ้โหขากูชีวิตไอ้เหี้ย โอ้โหขา
โคตรง่ายเลย กำลังจะบอก
ในครึ่งเวลาแรกครับ ทั้งสองทีม วันนี้นะครับ สักขีพยานครับฟุตบอล
หมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นว่าสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ เอาชนะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ ทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดด้วยนะครับ แล้วก็แฟนฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี